بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้สุขภาพที่ดีนะครับให้เนียมัตให้ความโปรดปรานต่างๆนะครับแล้วให้ริสกีนะเรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีทรัพย์สินเรามีโอกาสเรามีงานการทำเรามีเกียรติยศชื่อเสียงทุกวันนี้ได้ก็เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเมตตาที่พระองค์ประทานให้นั่นเองนะครับอันนั้นอย่าได้ลืมมันทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับนั้นที่เป็นความดีนั้นล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์ทั้งสิ้นเลยนะครับแต่สิ่งที่เป็น ภัยบาลาเป็นการทดสอบเป็นเรื่องเสียหายกับเรานั้นนะ นะนั่นมันมาจากการกระทำของเราเองนะครับนะที่ส่งผลให้เรานั้นได้รับ นะได้รับการ ลงโทษได้รับการทดสอบได้รับการตักเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ได้ละครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับนะครับถ้าเป็นสิ่งที่เป็นที่เดือดร้อนเป็นที่ เจ็บปวดกับเรานะครับอันนั้นหมายถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะปลดเปลื้องนะ ลบล้างความผิดบาปกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวเรานั่นเอง นี่คือพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราสามารถอดทนนะครับในการทดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรานะครับในอัลกุรอานนะครับถึงความแท้จริงของอัลกุรอานนะครับที่อัลลอฮฺบอกนะอินฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิอักวัม วะยุบัชชิรัลมุมินีนัลลซีนยะอ์มะลูนัสศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอนะอัลลอฮฺบอกว่า อัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่ทางที่เที่ยงตรงยิ่ง นะและเป็นทางที่ถูกต้องทางที่ที่เรานั้นจะรอดพ้นจากอาซาบกุโบรและก็อาซาบจากไฟนรกถ้าเราเชื่อแล้วเราก็ปฏิบัติอีมานศรัทธาและปฏิบัติด้วยนะครับได้รับรู้ข้อมูลจากอัลกุรอานซึ่งเป็นพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเรานำน้อมรับแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้และปฏิบัติให้จริงจังแล้วก็ให้ต่อเนื่องแล้วก็รักษา ยืนหยัดด้วยนะครับในการปฏิบัตินั่นแหละครับเราจะได้รับความดีนะอัลลอฮ์บอก จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาและก็ทำความดีนะ ศรัทธาอีหม่านและก็ทำความดีนะกระทำความดีทั้งหลายเนี่ยก็คือความดีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นะครับอย่าได้ต่อเติมนะอย่าได้เพิ่มเติมนะ ทำเฉพาะที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้นะครับ อัลลอฮ์บอกนะถึงการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นะอัจรันกะบีรอถึงสวนสวรรค์ที่เขาจะรับนะความตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในสุเราะห์อัลญาซียะห์นะครับ อายะห์ที่เจ็ดอัลลอฮ์บอกว่าไวลุลไวลุลลิกุลอัฟฟากินอาซีมความหายนะ ความวิบัติเนี่ยจงประสบแต่ทุกคนที่เป็นผู้ที่โกหกแล้วก็เป็นผู้ที่ทำบาปมาก นะเป็นผู้ที่โกหกเป็นผู้ที่ทำบาปมากหมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องมอซียะห์เรื่องบาปนะ ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของศาสนาไม่ได้สนใจเรื่องราวของในสิ่งที่เป็นแบบฉบับอันดีงามของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยนะหมกมุ่นอยู่กับการทำบาปแม้ว่าจะมีคนมาบอกมาเตือนเอาอัลกุรอานมาสาธยายให้ฟังก็ยังไม่ฟังอีก นะครับหรือบางคนฟังแล้วเนี่ยเอาไปเอาไปล้อเล่นเอาไปเย้ยหยันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่มีความสำคัญนั่นเองนะ จะเป็นยังไงคนพวกนี้อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่ายัสมุอายาติลลาฮิตุตลาอะลัยฮิซุมมายุซิรรุมุสตักบิรอกะอัลลัมยัสมะฮาฟะบัชชิรฮุฟะบัชชิรฮุบิอาซาบินอาลีมนะครับอัลลอฮ์บอกเขาได้ฟังอายัด ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือได้ฟังอัลกุรอานแล้วนะที่ถูกถูกอธิบายถูกสาธยายให้แก่เขาเนี่ย แล้วเป็นยังไงแล้วเขาก็ดื้อรั้นอย่างยะโสนะครับดื้อรั้นซุมายุซิรุมุสตักบิรอนะ ดื้อรั้นอย่างยะโสนะครับก็หนึ่งว่าเขาไม่เคยฟังอายัดมาก่อนเลยกะอัลลัมยัสมาฮะประหนึ่งว่าเขาไม่เคยฟังอายัดมาก่อนเลยดื้อรั้นได้ฟังแล้วกลับดื้อรั้นอีกแทนที่จะน้อมรับเอาไปปฏิบัตินะแต่ดื้อรั้นอย่างยะโสนะประหนึ่งว่าเขาไม่เคยฟังอัลกุรอานมาก่อนเลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่า ฟะบัชชิรุบิอาซาบินอาลีมจงแจ้งข่าวแก่เขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดนะคนอย่างนี้แหละนะจะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บปวดในวันอาคิเราะห์นะเป็นความวิบัตินะ อายะกุรอานมีคนบอกให้ฟังแล้วมาอธิบายแล้วนะครับให้ฟังนะ แต่เขาก็ยังยืนกรานอยู่อย่างยะโสนะ ไม่ยอมปฏิบัติตามไม่เชื่อแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามนะ ไม่ให้ความสำคัญเลยเพราะอย่าลืมนะอัลกุรอานเป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงตรัสกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับผ่านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกให้กับบ่าวของพระองค์อย่างเราเนี่ยได้รับรู้ให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยแต่บางคนได้รับรู้แล้วไม่ฟังไม่เข้าแล้วก็เอาเอาเอาไปทำเป็น เรื่องล้อเล่นไปนะครับ อัลลอฮฺบอกว่า จงแจ้งข่าวดีกับเขาถึงการลงโทษอันเจ็บปวดด้วยเถิดนะครับ วะอิซาอาลิมามินอายาตินาชัยอา วะอิซาอาลิวะอิซาอาลิมามินอายาตินาชัยอัตตะคดะฮาฮุซุวาอุลาอิกะละฮุมอาซาบุมมุฮีนและเมื่อเขาจะได้ทราบนะทราบสิ่งใดจากอายัดของเรา เขาก็ถือเอาอายะนั้นนะเป็นการล้อเลียนนะ เขาทราบ ทราบอายะต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทราบโองการจากอัลกุรอานแล้วแทนที่จะนำไปปฏิบัติไม่เอาละนะ เอาอายะนั้นนะมามาล้อเลียนนะเอามาทำเป็นเรื่องเครื่องเล่นสนุกสนานกันไปนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอุลัยกะละวะอาซาบุมมุฮินชนเหล่านี้แหละสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการลงโทษอันอัปยศ นะครับนี่คือการเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกนี้แหละนะครับที่จะได้รับการลงโทษอย่างอัปยศอดสูนะบางคนก็เป็นมุสลิมบางคนก็ไม่ได้เป็นมุสลิมนะ โดยเฉพาะกาเฟรไม่ต้องพูดถึงเลยนะเอาอัลกุรอานไปล้อเล่นไปเยาะเย้ยไปอะไรต่างๆพวกนี้นะอันนี้เขาก็จะได้รับการลงโทษอย่างเจ็บปวดอย่างอัปยศในวันอาคิเราะห์ มินวะรออิฮิมญะฮันนัมวะลายุกนีอันฮุมมากะซิมากะซะบูชัยอา อัลลอฮ์บอกว่า เบื้องหน้าพวกเขานั่นคือนรกยะฮันนัมและสิ่งที่พวกเขาขวนขวายเอาไว้ก็จะไม่อำนวยประโยชน์อันใดแก่พวกเขาได้ นะ อันเนี้ยสิ่งที่ที่ที่อัลลอฮ์บอกว่าข้างหน้าของพวกเขานั่นคือนรกยะฮันนัมการลงโทษนี่รออยู่แล้วนะคนที่เห็นอัลกุรอานเป็นเรื่องล้อเล่นเนี่ยนะเป็นเรื่องไม่สำคัญเพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องใส่ใจแล้วก็ตระหนักให้มากว่าสิ่งที่เราได้รับรู้ไปนั่นคือดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นเรารับรู้แล้วเราก็นำไปปฏิบัตินะครับอย่าทำเป็นเรื่อง ธรรมดาเป็นเรื่องที่ไม่มีความสำคัญนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกวะลาวะลามัตตะคอดูมินดูนิลลาฮิเอาลียะนะ อัลลอฮ์บอกว่า สิ่งที่พวกเขายึดถือเอาเป็นผู้คุ้มครองอื่นจากอัลลอฮ์ก็จะไม่อำนวยประโยชน์เช่นกันสิ่งที่เขายึดถืออื่นจากอัลลอฮ์ก็จะไม่อำนวยประโยชน์นะ เขาไปหาโต๊ะบาลีโต๊ะตะเกียนะไปนับถือกุโบร์ของคนที่ตายไปแล้วเนี่ย นะไปขอดุอาจากเขา นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ช่วยอำนวยประโยชน์อะไรเลยแม้แต่คนที่เป็นมุสลิมก็เถอะทุกวันนี้ก็ยังมีนะ ที่นิยมชมชอบเรื่องแบบนี้นะครับไปขอดุอาในหลุมกุโบร์ของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะเป็นโต๊ะ บาลีโต๊ะตะเกียโต๊ะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยังเชื่อในสิ่งต่างเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับอัลลอฮ์บอกว่าสิ่งที่พวกเขายึดถือเป็นผู้คุ้มครองอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยนะแล้วก็จะไม่อำนวยประโยชน์อะไรเลยสำหรับเขานะครับวะละฮุมอาซาบุนอาซีมและสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างใหญ่หลวงนะ ในวันอาคิเราะห์ก็จะรับการลงโทษแทนที่จะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีกลับได้รับการลงโทษเพราะอะไรเพราะไปเอาสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์เนี่ยมาเป็นผู้คุ้มครองนะ เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิเสธทิ้งไปเลยระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาโดยตรงจากพระองค์เลย นะครับบางคนบอกว่าต้องสื่อต้องไปตะวัสซนต้องไปหานู่นหานี่เพื่อให้เขาไปขอจากอัลลอฮ์ให้เราอีกทีนึง อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเป็นความเข้าใจที่ผิด เราสื่อเราติดเราขอโดยตรงจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะพระองค์ก็จะรับ นะรับคำขอของเรานะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังนะครับอัลลอฮ์บอกว่าฮาซาฮุดานี่คือแนวทางที่ถูกต้อง นะนี่คืออัลกุรอานเนี่ยอัลกุรอานเนี่ยคือแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะ ให้เราเชื่อให้เราปฏิบัติตามให้เราฟังเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็ไปปฏิบัติเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับไม่ต้องสร้างเงื่อนไขรับแล้วก็ไปปฏิบัติเลยอัลลอฮ์บอกฮาซาฮุดานี่คือแนวทางที่ถูกต้องวัลลซีนะกะฟะรูบิอายาติร็อบบิฮิมนะอัลลอฮ์บอกสุมาณาคนที่ปฏิเสธต่ออายัตกุรอานแห่งพระเจ้าของเขาเนี่ยนะครับละฮุมอาซาบุมมิรริซินอาลีมนะครับสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันมหันต์อย่างเจ็บปวด นะนี่คือ คำเตือนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นจะต้องใส่ใจนะครับอัลลอฮฺยืนยันแล้วว่าฮาซาฮุดานี่อัลกุรอานเนี่ยคือแนวทางที่ถูกต้องแล้วทางนำที่ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็บรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่ออายะกุรอานเนี่ยแห่งพระเจ้าของเขาเนี่ยใครที่ปฏิเสธใครที่ไม่เชื่อนะ สำหรับพวกเขาเนี่ยละฮุมอาซาบุมมินริซนอาลีมนะครับสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอันมหันต์อย่างเจ็บปวด นะครับนี่คือสิ่งที่ตอบแทนสำหรับคนที่ไม่เชื่ออัลกุรอาน ที่ไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานได้ยินได้ฟังแล้วเห็นเป็นเรื่องล้อเล่น ไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับก็หวังว่าเราทั้งหลายนั้นจะได้รับความเข้าใจแล้วก็ได้นำข้อมูลจากอัลกุรอานเนี่ยไปปฏิบัตินะครับวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยแต่ขอให้เราทำนะทำทำทำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเรานะครับที่สำคัญก็คือนะวะมัยติรรอซูลฟะกอรอะตออัลลอฮ์ใครที่เขาเชื่อฟังจงรักภักดีต่อท่านรอซูลเท่ากับเขาเชื่อฟังแล้วก็จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะต้องให้น้ำหนักเลยเพราะฉะนั้น การทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆจะต้องสอดคล้องจะต้องถูกต้องตามแบบที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ถูกนะเราก็ปรับให้ถูกซะนะครับเพราะยังมีบางคนนะหลายท่านนะครับบางทีนี่ก็ยังยึดติดอยู่กับแนวมัซฮับอยู่นะมัซฮับนี้เป็นอย่างนี้อย่างละหมาดซุบฮีเนี่ยเขาบอกว่าเอามัซฮับชาฟีอีต้องยกมืออ่านดุอากุนุต แต่ไปดูในซีแล้วเนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มีเลยสักหะดีษหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกมืออ่านดุอากุนุตในละหมาดซุบฮี นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องยอมรับให้ได้ศึกษายอมรับให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะครับบางคนนี่ยังทำใจไม่ได้เหมือนกับคนที่จะละหมาดนะครับก่อนที่จะละหมาดตักเบรนะครับต้องก็กล่าวว่าอุซอลีซะก่อนอุซอลีฟารดอซุบฮีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มี ในสุนนะรอซูลไม่มีรอซูลไม่เคยกล่าวแบบนี้นะครับก่อนการที่จะตักเบร นะการเนียตก็คือการนึกอยู่ในใจนั่นเองนะเจตนาของเราเนี่ยที่ที่ที่ทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ต้องมามากล่าวเป็นถ้อยคำนะออกมาอย่างนี้แต่บางคนนี่ก็ยังติดอยู่นะครับยังยังยังไม่สามารถที่จะ ตัดตรงนั้นทิ้งไปได้นั่นเองก็ให้เรานั้นพยายามศึกษานะครับแล้วก็ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้มันไม่มีอะไรยากนี่นะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับอะกูลุกะฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์